เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆครับผม อยู่กับผม BossHalf Channel เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Morning Village เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูผลตอบแทนของฟาร์มตั้กแตนกันนะครับ มา ก่อนอื่นเลยเนี่ย ในเมื่อผมจับตั๊กแตนมาครบแล้วนะครับผมนี่นะครับ120ตัวอยู่ไหนนะนี่นะ อันนี้คือสุดสูงสุดของณตอนนี้แล้วนะครับผมที่เก็บได้นะก็ว่าผมแบบบวก option เก็บตั๊กแตนนะครับผมไอในกล่องเนี่ยมันทำให้เพิ่มจาก60เป็น120นะครับผม โอเคป่ะผมจับครบแล้วนะ งั้นก็ไปใส่ฟาร์มกันเลยครับผม ตอนนี้ภูมีอยู่ 3,196 ตัวแล้วครับผมไม่ได้เยอะมากเลยนะผมว่าในความคิดผมนะ แล้วก็จัดไปเลย เอาใส่สุดไปเลยครับผม โอเคจัดไปโลด ใส่ตั้งแต่120ตัวใช่ครับผมเดินหน้า ปัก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  มา ได้ไหมเสร็จไหม ตุกตัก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  นานยังไง ตัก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  อ้าวมีสองต่ออีกเอ้าได้ยัง นายดูหน้าตาตั๊กแตนหน่อย เป็นยังไงเอ่ย กินเวลากันที่คิดอีกครับเนี่ยอ๋อเสร็จแล้วมา เป็นตั๊กแตน <laughs> อยู่ในฟาร์มแล้ว ผลตอบแทนเป็น 62.53 ก็ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปขายดูนะว่าจะได้ขนาดไหนนะครับผมก็ถ้าเกิดต่อวัน2วันก็ประมาณ120ใช่ไหม มันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับผม ก็ไม่ได้ผลตอบแทนไม่ได้สูงอะไรมากครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เรามาดูอีกทีตอนข้ามไป ครบ48ชั่วโมงกันนะครับผมหรือ47วา ทำไมนี้มา47อ่ะ มันต้อง48ไม่ใช่ครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับผมมันน่าจะเป็น47ตามที่เขาเขียนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผม อ่ะ
A few moments later.
เอาละครับผมมาเรามากลับมาต่อนะครับผมหลังจากลงฟาร์มตั๊กแตนไป เกือบจะครบ48ชั่วโมงนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ โอเคมาเลยกี่นาทีเอ่ย2นาที เดี๋ยวผมจะเก็บเลยแล้วกันนะครับผมกันพลาดนะ ไปรอดเก็บมาครับผม เมื่อกี้ยังไม่เก็บดี หรือเก็บเลยดีครับผม เก็บเลยดีกว่านะครับผม การพลาดนะครับผมเดี๋ยวพลาดเราไม่คุ้มกัน โอเคมาเราจะได้ตั๊กแตนกันแล้วครับผม ได้มา130กว่าตัวเองถือว่าน้อยกว่าที่คิดนะครับผม เก็บสิ โอเคเรียบร้อยครับผม เก็บแล้วเราไป ดูราคาขายกันดีกว่าครับผม เอ้ยราคาขายเข้ากระเป๋าแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไม่ใช่ยังไม่เข้านี่130.85ตัวเขียวอ้อยเลย ไปดูกันดีกว่าว่าราคาจะขายได้เท่าไหร่ ราคาขายตั๊กแตนสุดไปเลยครับผม 12.4 โอ้น้อยเวอร์อ่ะโอ้โห น้อยเกิน เอาจริงนะครับถือว่า ผลประกอบการ ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มที่จะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยคิดว่า โอ้12นี้ย่ำแย่จัดๆเลยนะครับผมคิดนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้หน่อยนึงนะ แล้วก็นี่ต่อให้บวกกับ อันนี้คือผมไม่อยากนับตั๊กแตนทองเท่าไหร่นะครับเพราะส่วนหนึ่งว่าผมอาจจะโชคดีนะ ก็เลยได้มาตั้ง3ตัวเนี่ย ส่วน ที่มันยังเก็บที่ผมยังมีขาดอยู่ในตอนนี้นะครับผม เนี่ยยังมี48ตัวที่ยังไม่ได้ลงฟาร์มแต่ว่าถ้าเกิดลง120ตัวยังได้แค่นี้ครับผมว่า มันไม่คุ้มกับค่าที่เราเสีย ช็อป ซื้อกล่องไปเลยนะครับผมซื้อเซตนี้มา เดี๋ยวผมไปสรุปให้ตรงนี้ดีกว่าครับผมนี่นะ ถ้าเกิดสรุปแบบง่ายๆนะครับผมคือผมจ่ายไปทั้ง ได้ตั๊กแตนตอนนี้มีอยู่ 12.5 ลูมิใช่ไหมครับ คือต่อให้ผม ไอ้จำนวนวันที่เก็บ มันก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยมันจะ expire 12 เดือน 1ครับผมมันก็ใกล้หมดแล้วเต็มทีเนี่ย เอ้ยมันต้องไป1 เดือน 12ขอโทษครับมัน ไป1 เดือน 12โอเค คือต่อให้ผมจับ120มาได้2รอบเลยนะครับผมต่อให้120 2รอบเนี่ย มันก็ได้อย่างมากแค่24ผมก็ให้อย่างมาก20 25ครับผม25ลูมิเองนะ ตั๊กแตนลงเต็มที่2รอบ25ลูมิอ่ะแต่ว่าผมจ่าย ค่าอุปกรณ์ไป125ลูมิอ่ะก็คือแบบ ไม่ได้ใกล้เคียงเขาว่าทุนคืนแล้วเพื่อนๆผมว่ายังไงตั๊กแตนเนี่ยถ้าอนาคตมันไม่มีของที่ ใช้ตั๊กแตนในการทำฟาร์มหรือว่า ใช้อะไรมากกว่านี้ถ้าเกิดมีประโยชน์แค่ตอนขายผมว่าไม่ค่อยคุ้มกับการที่เราจะลงตรงนี้เข้าไปเลยนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก ยกเว้นแต่ฟาร์ม VIP เนี่ยฟาร์ม VIP อันนี้อาจจะน่าสนใจนะครับผม เพราะผมยังไม่รู้ผลตอบแทนว่าถ้าเกิดเราลง120ตัวเนี่ย ฟาร์ม VIP จะได้เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็เดี๋ยวน่าจะพยายามทำมาให้ดูนะครับผมถ้าฟาร์ม VIP เนี่ย ว่าถ้าเกิดลง120ตัวแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม แต่สำหรับฟาร์มสายฟรีผมแนะนำเลยนะ ว่าถ้าเกิดมันยังไม่มีแผนอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้เพื่อนๆไม่ ควรจะซื้อมานะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ เพราะว่าคือ ถ้าเกิดต่อให้ผม คือถ้าเกิดเพื่อนๆจะหวังตั๊กแตนสีทองเนี่ยมันยากเกินนะครับไม่ใช่ว่า ใครไม่ว่ามันจะหาได้ง่ายขนาดนั้นคือผมลองมาจับมาตั้งเยอะครับผม120ตัวเนี่ยผมได้มา3ตัวจริง แต่ว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่จับมาอีก48ตัวนะครับผมเนี่ยนะ48ตัวตรงนี้นะครับผม ก็แต่ต้องเอามาหาร2ก็เป็น24ตัวใช่ไหมจับมา24ตัวเนี่ยยังไม่เจอตั๊กแตนทองเพิ่มเลยนะครับผม ก็หมายความตั๊กแตนทองเนี่ยโอกาสออก 4% เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับที่ช็อปมันช่วยเนี่ย อันเนี้ยโอกาสออกเป็นอ๋อจะเป็น5เหรอครับผมโอเคขอโทษนะเป็น5นะ คือโอกาสออก5เนี่ยดูเหมือนเยอะแต่มันไม่ได้เยอะมากเลยนะครับผม ก็เลยผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อมาเนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะครับตอนนี้ นะยังไงก็ควรเฝ้าเราก็ถ้าเกิดใครคิดจะซื้อมาก็ลองคำนวณต้นทุนดีๆนะครับว่า คุ้มกับที่ลงไหม โดยส่วนตัวผมสรุปว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้ออุปกรณ์จับแมลงมาจับเนี่ยแน่นอนว่าไม่คุ้มครับผม <laughs> ไม่คุ้มลงทุนเลย โอเคครับผมไปคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมารีวิวแค่นี้แหละครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กำลังใจช่องผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม